80 ชั่วโมงต่ออาทิตย์นั่ง crank เกมไปเรื่อยๆ ชื่อว่าเกม Kingdoms Reborn เป็นเกมสร้างเมืองครับทำ marketing นี่คือผมไม่ได้จ่ายตังค์สักแบบสลึงเดียวเลย มันก็เหมือนกับไวรัลเอง 2 วันแรกน่าจะประมาณแบบ400,000เหรียญครับ ใช่100 ล้านไม่ถึง 1 ปี ตอน high school นี้ผมก็แบบนอนตี 4รัวๆเยอะมากจากการเล่นเกมผมก็อยากจะสร้างของตัวเองมาตลอดอยู่แล้ว จุดที่ตัดจริงๆ มันเป็นแบบตอนช่วง PhD แล้วครับผมคิดว่าผมจะเรียนมาด้านนิวเคลียร์แต่ว่าตอนที่ผมเข้า PhD ไปก็เกิดเหตุการณ์ฟุกุชิมะขึ้นมาแล้วผมก็ไปเรียน PhD แล้วที่ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจว่าตอนจบแล้วผมจะไปทำงานอยู่ในสายนี้อยู่หรอ หรือว่าเราจะเลิกฟังเสียงสังคมรอบข้างเอาอะไรที่เราอยากทำจริงๆดีกว่า ช่วงแบบปลาย 2 ปีของ PhD ผมใช้เวลาว่างทั้งหมดมานั่งสร้างเกม จบ PhD ปุ๊บก็ออกมาเป็นรูปเป็นร่างขั้นหนึ่ง แล้วผมก็ใช้นั้นไปในการโชว์เวลาที่แบบ interview งานอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วคือผมไม่ได้กะจะออกมาแล้วจะเข้า Apple ตอนแรกผมจะกลับมาไทยใช้เวลาปีหนึ่งเพื่อสร้างให้เสร็จ ก็บอกพ่อแม่ไปอย่างนั้นแล้วโอ้โหเขาก็ช็อกไปเลยครับเรียนวิศวะนิวเคลียร์ MIT แล้วอยู่ดีจะโยนชีวิตตัวเองทิ้งไปยังไงอันนี้คือที่เขารู้สึกที่ Apple ก็เป็น Software Engineer ด้าน AR VR ก็อยู่ Apple ไป 2 ปี แล้วผมหยุดคิดไม่ได้อย่างนั้นลองหน่อยมาเอาให้แบบเรียบร้อยดูว่ามันจะออกมาเป็นยังไง 80 ชั่วโมงต่ออาทิตย์ 7 วันก็นั่งทำนั่ง crank เกมไปเรื่อยๆ ทั้งปีครับมุ่งมั่นว่าจะทำเพื่อทำให้มันเสร็จให้เรียบร้อย Kingdoms Reborn เป็นเกมสร้างเมืองครับ เข้ามาใน New Game ก็เป็น map ที่ถูก generate ขึ้นมา เราก็เลือกที่ตั้งพอสร้างออกมาเป็นเมืองเสร็จปุ๊บเราก็ grow จาก village เล็กๆจากแบบเหมือนกับเป็นคนป่าอย่างเงี้ยแล้วก็สร้างแบบใหญ่ขึ้นเรื่อยๆจนกลายเป็นแบบเป็นเมืองใหญ่ๆ เป็น empire ของโลกนั้นเลยจุดเด่นของเกม 2 อย่างคือไอ้ที่มันมี Open World กับ Multiplayer ก็คือ Open World อันนี้ก็คือเวลาเรา generate map ใช่ไหมเรา generate map ได้แบบใหญ่กว่า City Builder คล้ายๆกันอันอื่นเป็นร้อยเท่าเลยก็คือแทนที่เราจะ generate เป็น map เล็กๆที่เราเล่นเรา generate ได้เป็นโลกเลย แล้วก็ที่เจ๋งนั้นก็คือไอ้โลกเนี่ยคือเล่นด้วยกันหลายคนได้เทรดกันหรือว่าตีกันอะไรอย่างนี้ได้ ซึ่งในของ multiplayer นี่คือมันมีน้อยมากในเกม City Builder Style ที่ผมสร้าง ทำ marketing นี่คือผมไม่ได้จ่ายตังค์สักแบบสลึงเดียวเลย สัก2 เดือนก่อนออกก็คือมีสร้าง trailer ออกมาปล่อยออกมา เสร็จแล้วก็เอา Steam Key ครับเหมือนกับเกมฟรีให้กับยูทูบเบอร์เล่น2-3คนอะไรอย่างงี้ยูทูบเบอร์คนอื่นที่อยู่ข้างในก็เข้ามาขอ key เราเพิ่ม คืออาชีพเขาคือเล่นเกมให้คนดูครับ มันก็เหมือนกับไวรัลเองก่อนที่จะ Early Access Release ใน Steam จริงๆ ก็คือมีคน wishlist อยู่ประมาณ 50,000 คนรายได้ 2 วันแรกจำไม่ผิดน่าจะประมาณแบบ400,000เหรียญครับใช่100 ล้านไม่ถึง 1 ปี ผมว่าจริงๆก็ success นี้ก็ drive มาจาก passion เนี่ยความแบบรักในการทำจริงๆ พอเรารักมันเราก็แบบเหมือนกับเวลาเรียนรู้อะไรเกี่ยวกับมันก็จะเร็วขึ้นทำงานเยอะๆได้โดยที่มันไม่เหนื่อยมันก็ทำให้แบบออกมีผลออกมาได้แบบเจ๋งๆ